สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนหลังกันแล้วระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ขอให้ท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงภาพรวม ในการดำเนินชีวิตเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางกับชีวิตของท่าน รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภนี้จะหลุดออกจากสภาวะที่อึดอัดใจ หรือสภาวะที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาทางญาติพี่น้อง บุตรหลานบริวาร อาจจะมาสร้างความวุ่นวายกับท่าน หรือมีปัญหาถูกเร่งรัดหนี้สินเกิดขึ้น แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนี้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ในด้านดีคือดาวพระเสาร์นะคะ ได้โคจรเดินหน้า เต็มกำลังในภพสุภะ ภพสุภะคือภพของความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำอยู่นี้จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น จะไม่ค่อยติดขัดและจะเริ่มมีความสำเร็จเข้ามาอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป และดาวพระอังคารคือดาวของความขยันได้โคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวท่าน แม้ว่าดาวพระอังคารดวงนี้จะโคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลังแต่ก็ได้ตำแหน่งราชาโชค ทำให้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยที่ได้คิดได้ได้ทำจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วก็จะได้รับความร่วมมือจากเพศตรงข้าม หรือจากคู่ครองคนรักของท่านเนี่ยมาเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านด้วย แถมผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะกลับมาช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่ แต่การที่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ ได้โคจรอยู่ในภพปัตตนินะคะ และดาวโคจรเป็นประด้วย ทำให้การตัดสินใจของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะดูยึกยึกยักยักล่าช้า หรือขาดความเด็ดขาด หรือดูเหมือนพักนี้เนี่ยท่านจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ด้วยนะคะ แต่ด้วยกระแสของดาวพระอังคารที่โคจรทับจุดเกิดของท่าน ส่งกระแสมาถึงดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน และเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนี้ ถึงอย่างไรก็จะมีตัวช่วย เข้ามาช่วยเหลือท่าน เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยท่านได้เต็มที่ด้วย สิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็คือ ระวังอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากเกินไป เพราะปัญหาหรือเรื่องที่จะเข้ามากระทบสภาวะการดำเนินชีวิตของท่านในด้านเสียเนี่ยมักจะมาจากเรื่องของคนอื่นเป็นหลัก หรือเป็นชนวนทำให้เกิดปัญหาขึ้น หรือบางทีปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆจะถูกรื้อฟื้นกลับมาให้ท่านต้องแก้ไขอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้อาจารย์เชื่อว่าท่านจะสามารถจัดการได้เพราะท่านจะมีประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ และการที่มีดาวพระมฤตยูโคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะ บางท่านจะมีความคิดมีไอเดียแปลกๆเข้ามาด้วย แต่ถ้าเป็นทางสร้างสรรค์เนี่ยก็จะต่อยอดให้กับการหารายได้ของท่านเข้ามาด้วยนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าท่านตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ ท่านควรมีที่ปรึกษาอยู่เคียงข้าง หรือควรจะรับฟังความเห็นหลายๆด้านดูก็จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของท่านด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ สภาวะการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้จะฟื้นตัวมากขึ้น หลังจากที่เจอปัญหาจุกจิกจุกจิกหรือปัญหาที่ผ่านมา บางท่านอาจจะถูกหลอกถูกโกง ถูกทวงหนี้ หรือมีภาระหนี้สินหรือต้องตกไปเป็นหนี้แทนคนอื่นเขา แต่หลังจากนี้รายได้การเงินของท่านเนี่ยจะไหลมาเทมา เพราะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้คือดาวพระพุธได้โคจรร่วมกับดาวประจำตัวของท่าน คือดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะ ได้เป็นคู่ธาตุที่เข้มแข็งในทางโหราศาสตร์ไทย เราเรียกว่าคู่อสีติดธาตุน้ำ ส่งเสริมให้รายได้การเงินในช่วงนี้จะมีเข้ามาค่อนข้างดี ตามวาสนาแต่ละคนด้วย และดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ เป็นดาวคู่เจรจา คู่วาจาเป็นทรัพย์ ทำให้รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะ ส่วนใหญ่จะมาจากการใช้คำพูด การเจรจาการติดต่อการค้า การขายงานทางด้านบริการ งานทางด้าน service ต่างๆพวกนี้จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านด้วย ระยะนี้นะ ท่านใดที่มีทั้งรายได้หลักคือเงินเดือนประจำและรายได้เสริมเนี่ยนับว่าดีและได้เปรียบทีเดียวเลยนะคะ และการที่ดาวพระพุธคือดาวของคำพูด ได้โคจรเจอดาวพระอังคารปะทะกันแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องคิดก่อนพูด อย่าปากไวและใช้คำพูดในทางสร้างสรรค์จะดีที่สุด นะเพราะตอนนี้วาจาก็เป็นทรัพย์วาจาเรียกเงินเรียกทองเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้คำพูดไปในทางที่ดีในวันที่สิบเจ็ดนะคะพฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะได้เงินจากบ้านอสังหาริมทรัพย์หรือได้เงินจากการร่วมหุ้นทำธุรกิจเข้ามาด้วยแต่การที่มีดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะโคจรมาปะทะกันแบบนี้นะก็อาจจะเกิดปัญหาจุกจิกกับญาติผู้ใหญ่เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการหรือเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของครอบครัวของท่านหรือบางท่านก็อาจจะเจอคู่แข่งทางธุรกิจเข้ามาในช่วงนี้ ระยะนี้หากมีการชักชวนนะคะไปร่วมลงทุนให้ชะลอไว้ก่อนนะในช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับใครสำหรับท่านที่มีหุ้นส่วนประจำอยู่แล้วเนี่ยนะหุ้นส่วนของท่านอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยจะเต็มที่กับงานหรือกับการทำงานร่วมกับท่านสักเท่าไหร่ในช่วงนี้อาจจะปล่อยให้ท่านรับผิดชอบหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อาจารย์ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภไปด้วยนะคะเมื่อการเงินรายได้ของท่านเนี่ยกลับมาฟื้นตื่นขึ้นมากลับมาดีขึ้นก็ขอให้ท่านรู้จักแบ่งสรรปันส่วนให้ดีและเก็บไว้ด้วยนะคะเพราะในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวพระพุธคือดาวการเงินของท่านจะโคจรเข้าภพมรณะทำให้อาจมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วยนะอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยวางแผนไว้ล่วงหน้าตอนนี้ถ้าเชื่ออาจารย์เนี่ยรับรองว่าปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยมันจะเบาลงในตอนปลายเดือนอย่างแน่นอนในวันที่สามสิบพฤศจิกายนดาวพระเกตุจะโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะมีเซนส์สัมผัสมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำบางท่านอาจจะฝันแปลกๆฝันแม่นนะคะหรือบางท่านได้เครื่องรางของขลังเข้ามานะหรือบางท่านก็ได้ไปสถานที่แปลกๆอาจจะเป็นโบราณวัตถุโบราณสถานหรือว่าไปวัดไปวาไปทำบุญอะไรพวกนี้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้สภาวะการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นกับงานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาหรือต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการงานอยู่ตลอดเวลาเรียกว่างานเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาท้าทายท่านเสมอเลยนะคะเพราะดาวการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้คือดาวพระราหูได้โคจรอยู่ในภพวินาศแน่นอนว่าในเดือนนี้ท่านต้องรับผิดชอบงานเยอะและเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาแต่อาจารย์มองว่าท่านจะจัดการไปได้ด้วยนะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะท้อแท้นะอาจจะอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานมาแล้วแต่อาจารย์มองว่าในช่วงนี้ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องของการงานเนี่ย ขอให้คุณอดทนตั้งรับไปก่อน เพราะปัญหาต่างๆคุณจะแก้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่าน หรือท่านลองขอคำปรึกษาคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะได้รับการเกื้อกูลอย่างดีด้วย และในด้านดีในช่วงนี้ อะไรก็ตามที่เข้ามาที่เป็นปัญหาของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีการพัฒนาและมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น คุณจะได้มิตรเกื้อกูลนะคะ ผู้ใหญ่เมตตา และบางท่านอาจจะมีงานโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาให้ท่านรับผิดชอบด้วย ผลตอบแทนก็ดีไปด้วยนะคะ เรียกว่าช่วงเนี้ยงานที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ท่านไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอน การต่อรองเจรจาพูดคุยสิ่งใดในช่วงนี้ อาจารย์มองว่าก็ดูราบรื่นและได้เปรียบดีด้วยนะ ทางด้านสุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนะคะ เพราะชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระวังในเรื่องอุบัติเหตุของมีคม หรือจากการเดินทางใช้รถใช้ถนนด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ต้องขับรถนะคะ ต้องดูแลเช็คสภาพรถให้ดี ศึกษาเส้นทางให้ดี และอย่าไปในที่ที่ไม่เคยไปไม่คุ้นเคย ถ้าจำเป็นต้องไปต้องศึกษาเส้นทางให้ดี และใช้ความระมัดระวังในการขับรถด้วย และในระยะนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ ช่วงนี้ควรทำบุญเสริมดวงเลยนะ ด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายนะ หรือไปบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดไป หรือบางท่านก็แก้เคล็ดด้วยการที่จะไปขูดหินปูนนะคะ ไปทำฟันอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ทางด้านความรักคนโสดเนี่ย ความรักจะดูวุ่นวายสักนิดนึงนะในช่วงนี้ เพราะท่านจะเสน่ห์แรงมาก จะเจอทั้งรักเก่ารักใหม่เข้ามาอีลุงตุงนางเลยนะ และระวังเรื่องของรักแทรกรักซ้อนด้วย แต่หากชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเลือกคนที่ใช่แล้วปัญหาทั้งหลายก็จะหมดไป ก็ขอให้ท่านตัดสินใจให้ชัดเจนก็แล้วกัน คนที่มีคู่แล้วเนี่ยต่างคนต่างเกื้อกูลกันดีนะ ทัศนคติแม้ว่าจะขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาที่ร้ายแรง ก็ขอให้ต่างคนต่างรับฟัง อาจจะมีประโยชน์ต่อตัวท่านเองก็ได้นะคะ และขอให้ประคับประคองกันให้ดีนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ที่มีปัญหากันหรือเคยทะเลาะกันเนี่ย ถ้าอยากจะกลับมาประสานกันใหม่หรือเคลียร์ใจกันใหม่เนี่ย จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีของการที่จะได้เคลียร์ใจหรือได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นด้วยนะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะนำคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้นี้ ไปใช้บริหารจัดการชีวิตของท่านให้ดีนะคะ ให้ได้ประโยชน์และอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึง เจ็ด ปีเลย และดาวมฤตยูเนี่ยทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ด้วย และการรับมือกับดาวพระราหู ที่ยกย้ายราศีมาวันที่ สามสิบ มีนาปี หกห้า และจะอยู่กับเราแบบนี้ไปถึงตุลาปี หกหก เลย และดาวพระราหูก็โคจรอยู่ภพวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย หากชาวลัคนาราศีพฤษภจะวางแผนดวงชะตาระยะยาวเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะรับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ดูดวงส่วนตัว สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณคอมเมนต์พลังงานบวกดีๆ ที่มีให้กันเสมอมาด้วยนะคะ ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ